กว่าจะได้พระพุทธรูปทั้ง 9 องค์ค่ะ นักเรียนรุ่นแรกของโครงการศิลป์ส่องธรรม ทั้งผู้สูงวัยที่มีอายุมากที่สุดถึง 80 ปีค่ะ และมีผู้ป่วยระยะสุดท้ายในคลาส ต่างก็ต้องผ่านเทคนิคศิลปะมากมายนะคะ ที่ช่วยขัดเกลาใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดดิน ขัดพระ การเขียนจดหมายเล่าความในใจ รวมถึงฟังธรรม เพื่อการมองปลายทางสุดท้ายของชีวิตอย่างมีความหวัง โดยแม่งานคือท่านนี้ค่ะ อาจารย์อรสม สุทธิสาครค่ะ ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี 2563 วันสุดท้ายของโครงการก็พบนะคะ ว่าผลงานจากต้นแบบเดียวกัน แทบไม่ซ้ำกันเลยค่ะ บ้างมาแนวมินิมอล ตัดทอนนะคะ บ้างใบหน้าเหมือนผู้ปั้นด้วย ส่วนของคุณอำนาจสงวนศรีพิสุทธิ์ค่ะ ซึ่งจอประสาทตาเสื่อมจนมองไม่เห็น แต่ก็บินมาจากขอนแก่นเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ ตั้งใจให้พระพุทธรูปของเขาแง้มดวงตามองไปข้างหน้า และมีอีกหลายแง่มุมค่ะที่ยังซ่อนความหมายอื่นๆ สะท้อนเรื่องราวในใจนะคะว่าแม้อยู่ในโลกมืดก็อยากจะมีชีวิตอิสระค่ะ
เป็นคนพิการทางสายตาเนี่ย บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีข้อจำกัด จากที่เคยเป็นคนสายตาปกติ แล้วมองไม่เห็นเนี่ย บางครั้งมันทำให้เรารู้สึกความหงุดหงิด การที่จะต้องพึ่งพาคนอื่น แต่พอเราได้มา ทำพุทธศิลป์เนี่ย เราจิตใจเราได้อยู่หลอมเดียวกับก้อนดินที่เราปั้นขึ้นมาเนี่ย มันทำให้รู้สึก ว่าเรายังมีคุณค่า ต่อชีวิตของเราเอง แล้วเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวข้ามขีดจำกัด ออกไปได้
อย่างผมเนี่ย ผู้ต้องขังอดีตผู้ต้องขังเคยได้รับโอกาส ตอนนั้นผมอายุแค่สัก40กว่า แต่พอถึงโครงการนี้ของอาจารย์คนที่อายุ70กว่าซึ่ง เขาผ่านชีวิตมาเยอะ แต่เขาไม่เคยมีโอกาส ที่จะ มาปั้นมันตกผลึกมาจากข้างในของแต่ละคนเพราะต้นแบบ เดียวกันหมดทุกอย่าง แต่ทำไม หน้าของคนหนึ่ง กับพระองค์นั้น จะคล้ายๆกัน
พี่อรสมที่เป็นผู้จัดโครงการนี้ได้นำการปั้นพระจาก เรือนจำมาสู่ภายนอกเนี่ยโดยเฉพาะ มาสู่ใน กลุ่มของผู้สูงวัยแล้วก็ผู้ที่ป่วยในระยะสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้การใช้ศิลป์เป็นการใช้ศิลปะทั้งพุทธศิลป์และวรรณศิลป์มาช่วย กล่อมเกลาและขัดเกลาจิตใจทำให้ผู้ที่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยได้มองเห็นสภาวธรรม ได้ชัดขึ้นแล้วก็จะทำให้จิตใจของผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้มีความสงบแล้วก็มีความสบายมากขึ้น
เราจะ
กระบวนการสร้างสรรค์ค่ะใช้ทั้งหมด 10 วันนะคะ ก็ยังมีอาจารย์ศิลปะจากทางเพาะช่างเนี่ยมาช่วยสอนช่วยเวิร์กช็อปกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคศิลปะต่างๆค่ะ แล้วก็พาผู้เรียนมองเข้าไปในใจของตัวเอง ผลงานทั้งหมดนะคะ มอบให้หน่วยดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย โรงพยาบาลนครปฐมค่ะ